ยังมีฮอยหมดฮอยอันนั้นอยู่เพราะว่าอันข้างในเฮือนเพิ่นมันขึ้นตามร่องคานนี่พี่น้องร่องคานมันแตกนี่เนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีคือเก่าเด้อพี่น้องเอ๋ยเปิดภาพมามื้อนี้เนาะถ่ายคลิปมื้อนี้ก็อยู่เฮือนแม่จ้อยคือเก่าพี่น้องเอ๋ยบ่าวพามีกำลังมาแต่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะโดยเข้ามาหาแม่จ้อยน้องไอด้าเมื่อวานนี่ก็มาซอยเพิ่นกับสาวแหลมพี่น้องเอ๋ยซอยปัดกวาดข้างในและถูพื้นขัดพื้นให้มันสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ๋ยกะมื้อนี้ก็เพิ่มเติมมาเนาะพี่น้องเนาะกะแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคือเฮือนซานเพิ่นตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะกะอ่าทางอ้ายผู้เพิ่นซอยแม่จ้อยเนาะเพิ่นกะอ่าสิว่าจั่งใดเบิดงบนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็หาเงินคือกันเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกว่าจะอ่าซอยแม่จ้อยเพิ่นมาพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวหาเงินก่อนเพิ่นว่าจั่งสิอ่าว่ากันอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่ายังขาดอยู่ที่อ่าบันไดพี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็เฮ็ดอ่าเพดานที่ว่าโอ้ลมกันไว้คือแต่ก่อนหั้นแหละพี่น้องเอ๋ยแล้วก็เทพื้นพี่น้องเอ๋ยก็ยังยังขาดเหลืออยู่เนาะก็ถามว่ายังขาดเหลือหลายบ่เฮือนซานแม่จ้อยนี่ก็ยังหลายพอสมควรอยู่เนาะแล้วก็อ้ายเพิ่นก็ว่าให้บ่าวพามีเนาะพี่น้องเนาะไปหามื้องามยามดีพี่น้องเอ๋ยมื้อจบมื้องามเพิ่นว่าขึ้นเป็นฮีตเป็นคองขึ้นอันเอามื้อเอายามก่อนเพราะว่าอีต้นไอด้าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ๋ยแล้วบ่าวพามีสิไปหามื้องามยามดีประมาณเดือนสามนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะเดือนสองเดือนสามนี่แหละเป็นมื้องามถ้าว่าเป็นไปได้นี่ต้องเดือนสามออกไม้สามค่ำพี่น้องเอ๋ยเป็นมื้องามขึ้นเอาฮีตเอาคองเนาะถ้าว่ามีเพิ่มเติมมาเฮาก็ต่อเติมไปแล้วก็เฮาก็ได้อยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยมามื้อนี้ก็สิเข้าไปโอ้ไปลมกับแม่จอยก่อนเพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะไปจังได๋เฮาก็เข้าไปโอ้ไปลมแม่จอยเพิ่นนำกันพี่น้องเอ๋ยเข้าไปถามไปไถ่เพิ่นเบิ่งเนาะโดยเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีช่วงเช้าๆพี่น้องเอ๋ยป้ามาทุกมื้อเห็นดอกมะม่วงอันงามแหละพี่น้องเอ๋ยอีกเดือนสองเดือนพอดีหมากเนาะแม่จอยเพิ่นสิได้ขายมะม่วงบัดนี้นี่แหละเข้ามาหาแม่จอยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ๋ยฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพามีเนาะกดไลค์กดแชร์เมื่อวานนี้ไปหาน้องเขียวพี่น้องเอ๋ยสาวน้อยนี่ดุดุพี่น้องเอ๋ย <laughs> เมื่อวานนี่ก็พากันเก็บกวาดอยู่ทางในปัดกวาดอ่าสบายดีอีหล่าคำแพงโดย อ้าโธ่ เก็บกวาดทำความสะอาด เป็นมื้อที่สองพี่น้องเอ้ยหลังจากสร้างบ่ได้มา <laughs> สบายดีแม่
โดยสบายดี
โดย เป็นมื้อที่สองที่สามแล้วบัดนี้เนาะ
โดยมื้อที่สองที่สามแล้วลูก
<laughs>
มื้อเช้านี่แม่ก็เข้าไปตัดพื้นอยู่ป่าพุ่นลูก
โอ
แม่ห้องก็ออกมา
้ โดย
ออกมามาเฮ็ดนี่ต่ออีก
แอร์เทลยังบ่ได้ออกมาบอกกับเอื้อแหลม
ยังบ่เห็น
โอ้ เก็บก้อนอิฐบล็อกไว้พี่น้องเอ้ย ทางในน่ะแห้งแล้วบ่แม่จ่อย
แห้งยังบ่คัก
ยังบ่คักปานใดเนาะ
โดยมันแห้งคักแม่ก็เข้าไปกวาดล้ำอีก
โดย <laughs> เบิ่งแหน่สาวน้อยนะพี่น้อง รู้จักเฮ็ดซอย เออ เก็บไปคนฮู้ สะอาดเฮือนไผสะอาดเฮือนไอ้ด้าเด้เนาะ
โดย
<laughs>
ได้ได้เพื่อนงาม
ไอ้ด้าได้เฮือนงามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แน่นหนาคักบาดนี้ <laughs> หากะพากันมาออกมาแต่ป่าเพิ่นว่า หาตัดไม้ตัดฟืนพี่น้องเอ้ย เป็นเปียกเบิดเนาะไอ้ด้าเนาะ เฮาพากันล้างเมื่อวานนี้ สิแหล้วเพิ่นคนดุผู้ใหญ่ก็แพงและป้าลุงเพิ่นเห็นนี่ เออ เก็บไว้ ให้ได้ใหญ่เอ้ย มีเงินนี่ ต่อให้แม่จ่อยอีกแล้วนี่ อิฐบล็อกเฮาก็ยังเหลือหลายเติบได้พี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนนอน อนาคตข้างหน้า อิฐบล็อกยังเหลือหลาย พอดีพอพี่น้องเอ้ย ได้บ่ <laughs> ได้บ่อีหล่ะ หมวกก็บ่มีใส่ แบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แหละเนาะ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอื้อลาตีก็ยังบ่ได้มาบ่มื้อนี้
ยังบ่เห็นไผมา
โอ้ สร้างเอาขึ้นแล้วมันก็เหลือพี่น้องเอ้ย ไอ้ด้าต้องขึ้นเทิงและไอ้ด้านี่ <laughs> อืม ป้าปัดอยู่หั่น <laughs>
ปักทางกินเพิ่น
เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เรือนซานเพิ่น นี่แหละยังมีเศษปูนนี่ล้างเมื่อวานน่ะมันก็บ่ร่อนเนาะ ปูนมันหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ ดุดุดุ วานนี่ก็พากันล้างพี่น้องเอ้ย ว้า อยู่ทางในใครแน่อยู่ทางนอกนี่ติเพราะว่า ปูนมันแบบมันมันอยากเบิดคุณหั้นนะพี่น้องมันหลายปีแล้วมันเลยอัน บ้านเฮามันเอิ้นมันอันนั้น อย่างมันเบิดคุณแหละพี่น้องเบิดคุณภาพ ตัวในหลุมนี่นะมันตากแดดมา สิบสอง สิบสอง สิบสามปี อืม เบิ่งบ่พะมีขึ้นเบิ่งก่อน อือฮึ หมดก็มีเนาะไอ้ดาอยู่เฮือนนี่
มันขึ้นน้ำกอก
อืม เบิ่งทางในพี่น้อง แน่ทางในงามแล้วบาดนี้ งามคักเนาะไอ้ดาเนาะทางในบาดนี้ แห้งก็บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ย ยังมีฮอยหมดฮอยนั่นอยู่เพราะว่าอัน ข้างในเฮือนเพิ่น มันขึ้นตามร่องคานนี่พี่น้องร่องคานมันแตกนี่เนาะ นี่แหละเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพี่น้องเอ๋ยอยากซอยแม่จ่อยเพิ่นเทพื้นเนาะซอยอ้ายใจดีเพิ่นอีกแห่งหนึ่งเพราะว่ามันมันกระดักพี่น้องอ้ายเพิ่นซอยมาก็หลายพอสมควรเนาะผ่านมาก็ได้ซอยหลายแล้วถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยากสมทบซอยปูพื้นเฮือนซานแม่จ่อยเนาะแล้วก็อันนี้พี่น้องเอ้ยคือบ่าวพามีได้แจ้งไปเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็ซอยมาหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นหาเงินก่อนเพิ่นก็ว่าและอีต้นนี่แหละพี่น้องไอ้ผู้น้อยๆนี่คือไอ้ดากะอนาคตเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่บ่ซอยจักสิอยู่แบบใดถ้าว่าบ่มีเฮือนบ่มีซานอันนี้ก็ยังว่าใครมีเฮือนมีซานอ้ายใจดีเพิ่นมองเห็นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่กับแม่เฒ่าเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ยส่วนแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่เวียงจันทน์พู้นแหละพี่น้องเอ้ยหารับจ้างรับบายรับจ้างล้างถ้วยก็เพื่อสิได้อันแต่ละเดือนมาก็มันมันก็บ่กุ้มกินเลยพี่น้องก็เลยว่าเอ้าไอ้ด้าก็เลยอยู่นำแม่เฒ่ามื้อนี้อ้ายพามีบ่ได้ถือขากล้องมาพี่น้องเอ้ยอ้ายบ่ได้ซอยได้ถ่ายอ้ายด้าให้ป้าลุงเบิ่งบัดนี้เอาไว้ต่ำๆก็ได้อีหล่ะ <laughs> สูงโพด
ทับตีนนะตัวหนักบ่เอาแม่เฮ็ดคนเดียว
อืม
ลุดมือลุดตีนเลยตายเลยไปหาปัดในเรือนผู้ลูกไปกวาดขี้ดินนี่ยังออกมา
เวลาอีหล่าไอ้ทางประตูผู้ยังอยู่กวดก็เพื่อสิเบิดพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี่ขนาดว่าคัดคักแน่เนาะ
เออ
มันก็ยังอันบ่อยากออก
เออกวาดให้แห้งแม่ว่าเอาตัวแดงให้น้ำมากวาดให้มันจะไปนะ
<laughs> ก็ตามประสาเด็กน้อยหั้นแหละเนาะก็ดีแล้วยังรู้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เอ้อ แนวเด็กน้อยเว้าก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเอาพลอยตัวใดบ่ฮู้ว่าสิเอาไม้กวาดตัวใดบาดนี้ <laughs> เอาเบิดสามเลยบ่ไอ้ดา
โอ้บ่ไปเออตรงนั้นแล้ว นี่กวาดลงมัน
เป็นหยังอีหล่ะหึ
นั่นนี่จับปูนจับบล็อกมันเจ็บมือ
<laughs> นี่พี่นั่งพี่ตัวบอลไปเถ่าเจ้าพี่ นี่บอลนี่ล่ะ เอ๊ะสิเบิดแล้วบาดนี้
กวาดแห้งๆเด้อ
เอาทูลงมานี่ล่ะ
กวาดแห้งๆอีก
กวดลงนี่ยังหน่อยหนึ่งให้อีหล่ะ <laughs> สบายดีน้องลาตี้เด้อ <laughs> ลาตี้เพิ่นหากะมาพี่น้องเอ้ยไปซื้อน้ำมันให้กะแหลมบ่ยังดินทรายแด้บนทางขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ประตูทางขึ้น มีส่วนอันเดียวนี่บ่แม่จอยแนวกวนนะอืมมีส่วนยังว่าใครเนาะตักมาอันนี้ก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยคักอีหลีอันนี้
ตอนนี้เขาแก่ตัวนี้สบายกว่าแก่ไปตัวเล็กตัวน้อยมันก็ได้หลาย
หามาอันสะสะมาพี่เลยอัน เอาบล็อกอันมาน่ะก็ได้ มาปองไว้เนาะ
ฮะ
ยันว่างัวมานี่มันเตะออกได้นี่
บอกบอกขางไว้บอก
แม่นสะมาพี่ก้อนมาเลย
อืมกวาดไปทางพูดพอแล้ว
อืมเพราะอะไรอีล่ะมันมันง่ายมาพี่
บอกให้เขาไปกวาดอยู่ในพุ่นในปองปองเอี้ยมหาขี้ดินนะ
<laughs> กวดคักเพิ่นกวดคักคักพี่น้องเอ้ย <laughs>
ในปองเอี้ยมอยู่ในไปไว้เอาหน้าเขาไป
กวดคักคัก
เอาแนวตักนี่เขาไปตักเอาออกมา
มื้อ มื้อคืนนี่ก็พากันอนามัยบ่คือว่าอันเห็นกายมาเห็นไต้ไฟอยู่
โดย
โอ้ ล็อกประตูแล้วอนามัยบ่แม่จ่อย
โดยเฮ็ดอยู่ไหนเสาะอันนั้นขี้ปูนติดขอบบ้านขอบวงกบอีหยังหั้นนะ
โอ้
เสาะอยู่ทางในอยู่
โดย โดย
แต่ว่ายังบ่ได้กวาดออกมาจนไอ้ดาชวนไปนอนให้แล้วลูกเอ้ย
ป๊า กลางคืนก็เฮ็ด กลาง กลางคืนก็ไต้ไฟเลยแม่นบ่แม่จ่อย
โดย
จักโมงเมื่อคืนนี่นะ
เดี๋ยวประมาณเก้าโมงพุ่นแหละ
เก้าโมง ไต้ไฟ
อีแม่อยากนอนเพิ่นว่า
จนอยากนอนแล้วก็จั่งพาหลานไปนอนติ
โดย
เพิ่นกวาดคักคักพี่น้องเอ้ยน้องไอดาฮะ ทำความสะอาด นี่แหละเพิ่นว่าคนอยากได้เรือนพี่น้องเอ้ย คันคนบ่อยากได้เรือนแล้วแม่นเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ อันนี้คนอยากได้เรือนแท้เพิ่นว่า
อยากอยู่ไวๆบ่ลูกฮะ
<laughs> อยากอยู่คนอยากอยู่เรือนไวๆ อยากได้สิบ่ได้หนาวแล้วบัดนี้
เออ
ได้บ่อนคักแล้วเด้ต้องดุมัน
แล้วสำหรับเพิ่นก็ไปโรงเรียนอีกแล้วนี่
<laughs>
เราบ่ได้เฮ็ดอีกแล้ว
บ่ได้ไปบ่ อั่น มื้อนี้วันหยังมื้อนี้ฮะ
มื้อนี้วันจันทร์
โอ้ บ่ได้ไปส่งโรงเรียนบ่ซะ
เขาพักได้ลูก
โอ้
วันที่ยี่สิบเจ็ดคือว่าเขาเข้าโรงเรียน
โอ้ ยังหลายมื้ออยู่ซั้นเนาะ
โดยและจะให้ได้เฮ็ดซอยนี่
ยังว่าพอมีหลานช่วย
ให้แล้วไวๆ
บ่มีไผช่วยก็พอได้มีหลานพี่น้องเอ้ย หมู่ปากหมู่เว้า
โดย
ยามค่ำกลางคืน ใช้ได้แล้วเดะอายุห้าหก หกปีก็ยังใช้ได้เลย ใช้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ยังพอได้ช่วย
ยังแต่นึ่งข้าวบ่เป็นลูก
นึ่งข้าวบ่เป็น
โอ้ยเป็นแต่ล้างถ้วย
เออ เดี๋ยวอีกปีหน้าก็เป็นแหละเนาะไอ้ด้าเนาะ
ล้างถ้วยเป็นแล้ว
ออกกำลังกายแล้วจั่งได้จ่อยจ่อย
ขีดกับไผบ่เป็น
<laughs> ดีแล้วที่ว่ารู้จักช่วยส่ำนี้ บ่มีหมู่เนาะสิไปหลิ้นก็ได้
โดย
จักสิไปหลิ้นนำหมู่อยู่ไสพี่น้องเอ้ยมันเงียบเบิดเลยแถวนี้
บ่มีเฮือนคน
<laughs> บ่เป็นคนบ่มักปากบ่มักเว้า พอพอมีมาอั่นเดือนกว่าเด้พี่น้องฮอดสองเดือนแล้วบ่จักหั้นบ่เคยเพิ่นเพิ่นบ่ได้เว้านำบ่าวพามีจักเทื่อบ่เคยถามนู่นนั่นนี่เนาะแบบบ่มักเว้า
ถามบ่เป็นเนาะ
เออบ่บ่มักเว้าบ่มักปากเดะเด็กน้อยบางคนก็มักเว้าเก่งพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่เป็นคนที่ว่าบ่มักเว้าว่าแล้วคันว่ากับแม่เฒ่าเพิ่นสองคนแล้วเพิ่นเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยแบบบ่คนบ่ได้อั่นอยู่กับหมู่เนาะ
คนได้ลูกเอาไปถิ่ม
ได้ใส่คู่ให้อีหล่ะใส่คู่แล้วไปถิ่มบ่อนอ้ายบอกจะไปถิ่มมื้อนั้นฮะ
พุ่นไปถิ่มอยู่ห้องพุ่นเลย
<laughs> ไปโรงเรียนก็บ่ได้มีหมู่บ่แม่จ้อยเพิ่นน่ะ
หมู่สองคน
โอ้หมู่น่ะเว้าเก่งอยู่บ่หมู่กะ
เว้าเก่งเพิ่นน่ะเว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็น
หมู่ชวนไปไปลิ้นหันลิ้นนี่ย่างนำเขา
โอ
แต่ว่าบ่เว้า
้ เว้าส่ำนี้ก็พอดีเนาะอ้ายด้าเนาะบ่เว้าหลาย <laughs> เว้าหลายหลายโพดพี่น้องเอ้ยบ่เว้าแต่ว่าเฮ็ดเวียกเก่งนี่ก็ดีเด้อคืออ้ายด้านี่อืมเก็บไปโลดอีหล่ะนะมื้อนี้มันรกเรือนเจ้า มันสะอาดไปแต่ละมื้อเฮ็ดไปบ่าวพามีก็ยังบ่แล้วพี่น้องเรือนซานแม่จ้อยก็ยังได้มาเบิ่งนำเพิ่นคือเก่าบ่แล้วจนสำเร็จเสร็จสิ้นพู้นแล้วก็ยังขาดหลายอย่างอยู่เดะพี่น้องไอ้เรือนซานเพิ่นเนาะนั่นแหละก่อนจะเป็นเรือนหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เบิดหลายเติบเบิดนั้นแล้วเข้าบ้านก่อฉาบมุงก็ยังบันไดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าก็มีพี่น้องคอมเมนต์มาเพิ่นว่าอันบันไดคือบ่ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะก็อยากให้เฮ็ดพี่น้องแต่มันเป็นคนละงานเพิ่นก็ว่าแล้วก็กับอันอันนี้แหละเพิ่นว่าอยากได้ สามพัน พี่น้องเอ้ยบันไดแล้วก็กับอันอันนี้หยังเพิ่นเอิ้น เพดานเนาะเพดานก็คือคือเฮือนเขาเอื้อละอะไรพี่น้องมันก็ธรรมดามันก็บ่ได้งามหรอกเพราะว่าเวลาแม่จ่อยเพิ่นไปหันไปนี่ไปหาเครื่องขายหาอยู่หากินเนาะมันมันก็จะปลอดภัยแล้วก็ ย้านว่าคนขี้ลักขโมยพี่น้องเอ้ยเอาบันไดก่ายขึ้นแล้วเข้าไปในเฮือนเลา แต่ถามว่าส่ำนี้มันก็แน่นหนาบ่มันก็แน่นหนาพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ก็เผื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะเผื่อไว้หั้นแหละ คือบันไดคือกันก็ต้องมีบันไดขึ้นลงประมาณสามขั้น ส่ำนี้นี่สามขั้น แต่ก็เว้าเรื่อง งบพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นก็ช่วยแม่จ่อยมาหลายพอสมควรอยู่ เพราะว่าคันมีอีกผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะช่วยสมทบมาอีกแรงหนึ่งก็ คือสิ แบ่งเบาไปหลายพี่น้องเอ้ย ยังเทพื้นเทอิหยังอีกถามว่าเทพื้นนี่มันก็บ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ถามว่าสำคัญบ่ก็สำคัญแต่ว่าคันเราบ่มีเนาะก็ บ่เทก็ได้พี่น้องเอ้ย หาปูเอามันก็พอได้นอน แต่ตัวนี้แหละมันก็กึ่งปึงอยู่ ก็เฮ็ดไปค่อยเป็นค่อยไป หรือว่าได้ส่ำนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุญบุญใหญ่แหละ อ้ายเพิ่นผู้ช่วยเพิ่นก็โอ้ยว่าดีใจนำแม่จ่อย เพิ่นเป็นผู้ช่วยเพิ่นก็โอ้ยว่าดีใจหลายแหล้วเพิ่นว่า เข้าบ้านเข้าหยังเลย ก็โอ้ลมกับเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็หามื้องามยามดีเพิ่นว่าขึ้นเอามื้อเอาเว็นมันแม่จ่อยเอ้ย
โดย
เนี่ยเดือนสามนี่แหละนี่ คันมื้องามแท้ก็เดือนสามออกไม้สามค่ำ
แบบว่าบ้านนอกเขาว่าเปิดประตูเล้านะเนาะลูก
แม่น
โอ้
เพิ่นก็บอกเราอยู่ว่าให้ไปหามื้องามยามดี อันก่อนว่าเพราะเป็นห่วงเจ้าหั้นนะ
โดย
ย้านหนาวหั้นแหละห่วงเจ้าห่วงอ้ายด้า ย้านคนน้อยหนาวเพิ่นก็ว่าโอ้อากาศมันก็หนาวเด้พี่น้องเอ้ยบ้านเรา
โอ้เดือนสามแห่งเต็กและบดดอกงิ้วกิ้วดอกจานบ้านนอกเขาเว้า
โดย
บ่เห็นตะเว้นอีกแล้ว
<coughs> ถ้าว่าเราอันเราขึ้นเรือนใหม่อิหยังน่ะแบบคันสิต่อเติมอิหยังมันก็สบายนะเพราะว่าเราได้นอนแล้วเดะ
โดย
คือต้องได้ขึ้นนี่ก็ขึ้นเทื่อเดียวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้อยบ่ใหญ่บ่มันก็ แล้วบัดเดียว นอกจากว่าเราคิดมาหาได้แล้วเราเฮ็ด สังฆทานพาข้าวเนาะ อันนั้นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าขึ้นเรือนนี่คือครั้งเดียวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย และก็โอ้ลมกับอ้ายเพิ่นผู้เพิ่นช่วยมาเพิ่นก็ว่า ให้บ่าวพามีไปหามื้องามยามดีเพิ่นว่า ขึ้นแล้วให้เลานอนพี่น้องเอ้ย ยังแต่บันไดแหละพี่น้องเอ้ย เจ็บหนักก็ได้
เชือกอันนี้เด้สะลูก
<laughs>
อันเด้นี่เชือกนี่เอาออกนะแม่เออไปกองไว้ในหันก้อนจังเอามาไหม
บ่บ่มักปากเนาะแบบเป็นคนบ่มักปากแล้วก็หนักปากนะพี่น้องเว้าแล้วก็ได้
นักปากแต่ว่าบอกหยังประเทศ
เออเฮ็ดเฮ็ดซอยแต่ว่าบ่มักปาก เออมันก็มีหลายคนอยู่คนแบบนี้นะ
โอ้ยันว่ามีผู้เดียวในโลก
<laughs> มีหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลูกมาเอาเสือกนี่
ดีแล้วบ่มักปากก็ได้
มาไว้เอาเสือกนี่ก่อน
เฮาใส่เนาะให้แม่จ้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเอ้ยถ้ามันแดดก็พักก่อนแม่จ้อยเอ้ย
โดย
หากก็ออกมาแต่เฮ็ดเวียกอันตัดไม้บ่
โดยตัดพื้นลูก
อื ม
ตัดพื้นท่อนไว้เธอเน็กเธอน้อย
ใครแต่ว่ามีหลานพักโรงเรียนเนาะยังหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ยังว่าพอได้เป็นหมู่กับหลานพอได้หมู่ปากหมู่เว้าแหละออกมาก็เฮ็ดเวียกเรือนเจ้าของก็ว่าสิไปอัดเพลงเฮาก็ได้ท่าเอื้อแหลมมา
โอ้อัดตอนเช้านี่บ่ลูก
จักหน่อยแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ โดยโดย
ไปแล้วก็พู้นแหละค่ำๆพู้นแหละจั่งสิเข้ามาใหม่
โดยโดย
ปล่อยเพลงปล่อยลำก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้บอกพมีร้องเพลงม่วนคันแม่มีโทรศัพท์แม่ก็สิเบิ่งแล้ว
เป็นกำลังใจให้ <laughs> ให้ <laughs> โดย
กดแชร์ให้พร้อมแล้ว
กดแชร์พร้อม <laughs> เออๆเอาซะเนาะเดี๋ยวให้แม่จ้อยกับอ้ายด้าเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนแม่สบายดีเด้อสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะจึงได้คลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ลืมบ่ได้ก็อ้ายเพิ่นผู้เพิ่นช่วยแม่จ้อยเข้ามาพี่น้องเอ้ยขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพอแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจคิดอันใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเนาะถ้าว่าอ้ายเฮ็ดธุรกิจการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นบ่ให้ข้องบ่ให้คาขอให้มีคนฮักคนแพงเนาะแล้วก็คนอีตนสงสารนั่นแหละคืออ้ายเมตตาสงสารน้องไอด้าที่ว่าแม่จ้อยเพิ่นได้เฮือนในมื้อนี้ก็ย้อนว่าอ้ายเนาะสดอ่าสดสวยเข้ามาแล้วก็ขอบบุญขอบคุณที่ว่าไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้มาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยไว้เนาะคือฮู้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนซานแม่จ้อยถ้าว่าพี่น้องอ่าอยากช่วยเหลือเข้ามาพี่น้องเอ้ยคือปูพื้นปูหยังนี่แหละแล้วก็บันดอกบันไดอ่าใส่เพดานห้องนี้พี่น้องเอ้ยก็สามารถอันทักหาบ่าวพามีได้เด้อพร้อมสิเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี